รายการสอนน้องร้องเพลงเป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมวัย หกถึงสิบสอง ปี
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข
โด เร มี มีเรโด มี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 เรโด ทีนี้มือทำสัญญาณมือปากร้องเนื้อเพลงนะคะ พร้อมไหมหนึ่งสองสามไป
ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ
นึกว่ามันเป็นโน้ตตัวอื่นแต่จริงๆมันเป็นโน้ตตัวเดิมเลยมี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 ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตุ๊กตานะคะ และรายการสอนน้องร้องเพลงค่ะ บทเรียนของเรานะคะ เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ที่อยากจะร้องเพลงให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเรามีมืออาชีพมาสอนเลยค่ะ รายการดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามได้เลยค่ะ จากศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะ วันนี้ค่ะมืออาชีพของเราที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ก็เป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากคุณครูคนสวยคนเดิมค่ะ ครูแอนนันทนาบุญหลงสินเจริญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพร้อมกับลูกศิษย์ด้วยนะคะ อันนี้จะมาเรียนเป็นเพื่อนน้องๆ นั่นก็คือน้องแพมนะคะ สาธิดาโชตยากฤษค่ะ น้องแพมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูแอนมีหลักสูตรอะไร มีบทเรียนอะไรที่เตรียมมาให้น้องๆไหมคะ
วันนี้จะเบรกเรื่องตัวโน้ตไปก่อนเพราะว่าเราเรียนโน้ตไปตั้งสามตัวแล้วคือโดเรมีนะคะ
อืม
วันนี้มารู้จักกับจังหวะด้วย เพราะว่าการร้องเพลงให้เก่งๆเนี่ย นอกจากจะมีหูที่ดีร้องเพลงได้ตรงโน้ตแล้วเนี่ยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือต้องมีจังหวะที่ดีด้วยนะคะ ต้องมีจังหวะในหัวใจ แต่ก่อนจะไปถึงบทเรียนของเราวันนี้
อ๋อ ต้องทวงกันบ้าน
ทวงกันบ้านค่ะ คุณครูผู้ช่วยคุณคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านคะ คุณลูกๆทำการบ้านให้ครูแอนหรือเปล่าคะ กับเพลงได้ยินไหม ทำหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาร้องด้วยกันหนึ่งครั้งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเฉลยกันบ้านว่าโน้ตที่หายไปที่ครูแอนถามเนี่ยมันคือโน้ตอะไรกันแน่ค่ะ มาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให รู้ว่าคิดถึงเธอ ได้ยินไหม เสียงของดาว แงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว เอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนจะเฉลยกันบ้าน ครูแอนว่าเรามาทบทวนท่าทางประกอบเพลงนี้ด้วย เพราะเป็นเพลงที่ครูแอนชอบจริงๆ ร้องแล้วมีความรู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็อ่อนโยนด้วยนะคะ น้องๆที่เป็นพี่ที่มีน้องๆเล็กๆด้วยเนี่ยน้องร้องให้น้องเล็กๆฟังได้ แล้วก็กล่อมน้องนอนได้ด้วยกับเพลงนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนท่าทางประกอบเพลงด้วยกันค่ะ พี่แพมช่วยกันทำนะคะ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ได้ยินไหม เสียงของดาว แงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว ตัวโน้ตที่หายไปคือตัวโน้ตที่อยู่ตรงที่ครูแอนขีดเส้นใต้ มันก็คือโน้ตอะไรกันนะ เราจะมาเฉลยกันตอนนี้นะคะ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าเนี่ยเป็นโน้ตตัวเดียวกัน มันคือโน้ตตัวมีค่ะ มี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 เรโด อ่า มันก็คือ มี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  มีเรโด มาทำสัญญาณมือด้วยกันในประโยคแรกนะคะหนึ่งสองสามไป โดเรมี มีเรโด มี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 เรโด ทีนี้มือทำสัญญาณมือปากร้องเนื้อเพลงนะคะ พร้อมไหมหนึ่งสองสามไป ได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ไหนมาดูประโยคต่อไปซิมันคืออะไรกันนะครูอาจจะร้องให้ฟังก่อนนะคะ ได้ยินไหม เสียงของดาว แงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว มันเป็นการลงบันไดอยู่ มีเร มีเร มีเรโด แงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว มันก็คือโน้ต มีเร มีเร มีเรโด คุณครูผู้ช่วยคะ ช่วยดูหน่อยสิว่าคุณลูกๆทำถูกหรือเปล่าพี่ตุ๊กตาล่ะคะ
อืม
พี่ตุ๊กตาทำถูกหรือเปล่าคะ แอบไปทำการบ้าน
ผิดค่ะ แอบคิดอยู่ในใจแต่ผิดค่ะ
แอบคิดในใจแต่ผิดเหรอคะ ผิดตรงไหนเอ่ย
ผิดตรงขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ
นึกว่ามันเป็นโน้ตตัวอื่นแต่จริงๆมันเป็นโน้ตตัวเดิมเลย
ใช่ค่ะ
มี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 ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ เอาละค่ะน้องๆ เราจะทำเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสองเที่ยว เที่ยวที่หนึ่งเราจะทำท่าทางประกอบ เที่ยวที่สองเราจะเปลี่ยนจากท่าทางเป็นสัญญาณมือนะคะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ต้องทำด้วยนะคะ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ได้ยินไหม เสียงของดาว แงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว อ้าวทำสัญญาณมือกันเลยดีกว่านะคะหนึ่งสองสามไป ได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ ได้ยินไหม เสียงของดาว แงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาว เป็นสามตัวโน้ตที่เพราะมากจริงๆ แล้วก็ครูแอนเชื่อว่ามีน้องๆหลายคนที่ทำถูกทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้เราจะเข้าบทเรียนของเราสักที
อืม ค่ะ
เฉลยการบ้านนานเหมือนกันนะวันนี้
แหมแต่ว่าน้องๆนี่บางคนนี่ทำการบ้านผิดวันนี้จะได้ไขข้อข้องใจ่เลยค่ะ
แก้ไขใช นะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ต้องช่วยดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว วันนี้บทเรียนของเราจะเกี่ยวกับเรื่องจังหวะค่ะ จังหวะเนี่ยมีประโยชน์ยังไง จังหวะนี้จะทำให้เราเป็นคนที่มีจังหวะ อย่างเช่นเราได้ยินเพลงเราตบมือได้ตรงจังหวะ
อืม
แล้วเราจะรู้ด้วยว่าจังหวะเนี้ยมันเป็นจังหวะแบบไหนกันแน่ เราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ซึ่งการการเรียนรู้จังหวะเนี่ยมันมีการบันทึกด้วยนะคะ เราจะเรียนจังหวะที่หนึ่งก่อน เราเรียกว่าโน้ตตัวดำค่ะ โน้ตตัวดำนี่คือจังหวะที่ประกอบด้วยหนึ่งจังหวะเท่านั้น
อืม
นะคะ โน้ตตัวดำเขียนยังไงกันนะ โน้ตตัวดำเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นกลมๆมีหาง และในกลมๆนี้เราต้องระบายสีดำให้เต็มหมดเลย ระบายสีให้ทึบๆเลยนะคะ
เหมือนสระเอกับหลังหันใช่ไหมคะ
ใช่ โน้ตตัวดำเราเรียกว่าโน้ตตัวดำ
อืม
มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ ถ้าเจอโน้ตตัวดำที่ไหน สมมุติมีโน้ตตัวดำติดต่อกันสามตัว เท่ากับหนึ่ง สอง สามเราตบมือแบบนี้หนึ่ง สอง สามนี่คือหนึ่งจังหวะนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ แต่ว่า ง่ายไปถ้าเรียนรู้แค่โน้ตตัวดำอย่างเดียว เวลามีโน้ตตัวดำที่มีความยาวหนึ่งจังหวะแล้วเราก็ต้องรู้จักโน้ตอีกตัวหนึ่งค่ะเราเรียกว่าตัวหยุดตัวดำคือเห็นตัวนี้ที่ไหนน้องๆต้อง ต้องเงียบเลยห้ามออกเสียงเด็ดขาดและเงียบหนึ่งจังหวะเท่านั้นนะคะนี่ลักษณะหน้าตามันคล้ายๆเลขเก้าไทย ตัวหยุดตัวดำค่ะ เท่ากับหยุดหนึ่งจังหวะ ครูแอนจะบอกว่า ถ้าครูแอนให้น้องๆเจอตัวดำแล้วน้องๆร้องว่าตา ตานะไม่ใช่ตุ๊กตานะตาเฉยๆ และเจอตัวหยุดเนี่ย ให้น้องๆร้องว่าอึ้ง
อึ้งเลยทีเดียว
อึ้งเลยทีเดียวมันเหมือนกับอึ้งเงียบื
อ ม
อึ้งนะคะดูสิว่าถ้าครูแอนทำแบบนี้น้องๆจะทำได้ไหมเดี๋ยวครูแอนจะทำให้ดูนิดนึงนะ อ้าวล่ะ เจออย่างนี้ตัวดำเราร้องว่าตาตัวหยุดเราร้องว่าอึ้งไหนลองร้องพร้อมกันสิหนึ่งสองสามไปตาตาตาอึ้งตาอึ้งตาอึ้งตาตาอึ้งอึ้งตาอึ้งตาตาอืมได้ไหมคะ ทีนี้ให้มันยากไปกว่านั้น อ่ะ พี่แพม ตีกลองพี่ตุ๊กตา <laughs> ใช้สัญลักษณ์ คุณแอนจะ ไม่เอาคุณแอนเอากบดีกว่า ตรงเนี้ยตรงอึ้งนี่ก็คือเงียบมันก็จะเป็น อ่าทำต่อไปเรื่อยๆนะหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
พร้อมเพรียงกันดีจริงๆไม่รู้ว่าที่บ้านทำพร้อมกันหรือเปล่านะคะน้องๆทำได้ไหมคะเอาอย่างนี้ดีกว่าครูแอนจะเปลี่ยนเป็นตบมือดีกว่าน้องๆจะได้เห็นชัดหนึ่งสองสามไป โอ้โหเพราะจริงๆพร้อมเพลงตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
กลัวว่าจะมีเสียงเล็ดลอดออกมา
กลัวว่าจะผิดออกมา
คุณพ่อคุณแม่คะที่บ้านทำถูกหรือเปล่าทำอีกทีนะคะคราวนี้ครูแอนจะชี้ตัวโน้ตให้แต่ว่าเสียงที่จะได้ยินมาจากพี่แพมกับพี่ตุ๊กตาเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าผิดพลาดประการใดก็มาจากสองคนนี้นะคะครูแอนจะใช้
อ้าวถือไม้เลย
ไม่ใช่จะใช้ชี้ค่ะอ้าวหนึ่งสองสามไป มีใครมีมีใครมีกบตัวไหนร้องมาคะพี่ตุ๊กตา
ตัวกับตัวนี้ค่ะ
เอาใหม่นะคะน้องๆผิดเหมือนพี่ตุ๊กตาหรือเปล่าคะอีกทีนึงนะคะหนึ่งสองสามไป เก่งมากโอ้ยเหงื่อแตกเลยทีเดียวนะคะพี่ตุ๊กตาคะเอาละค่ะ
โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย
คราวนี้จากการบันทึกจังหวะได้แล้วเนี่ยเรามาดูที่เพลงเมื่อกี้ของเราได้ยินไหมคิดถึงเธอมันเป็นจังหวะโน้ตตัวดำค่ะ ได้ยินไหม คิดถึงเธอเอาล่ะคุณแอนจะบันทึกให้แค่นี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเส้น โด ตัวดำก็ต้อง เห็นไหมตัวโดที่เป็นตัวดำ
อืม
ตัวเร มีหางตัวมี โดเรมีหยุดเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวหยุด แล้วก็พอจบหนึ่งห้องหนึ่งห้องมีสี่จังหวะก็มีเส้นกั้นห้องนะคะแล้วบันทึกต่อนะ มี เร โด แล้วก็หยุด เห็นไหมเราร้องได้แล้วเออไหนลองร้องพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามไปโดเรมี มีเรโด มันคือเพลงที่เราเพิ่งร้องไป
อืม
ได้ยินไหม คิดถึงเธอ เห็นไหมพอน้องๆเริ่มเรียนไปแล้วน้องๆเริ่มเก่งขึ้นแล้วค่ะเริ่มบันทึกเพลงได้เริ่มบันทึกตัวโน้ตได้เริ่มรู้แล้วว่านี่คือโน้ตตัวดำและนี่โน้ตตัวหยุดและสามารถเอาตัวดำไปใส่เป็นโน้ตตัวโดตัวเรตัวมีได้ด้วยโดเรมี มีเรโด เอาละค่ะครูแอนจะบันทึกทั้งหมดให้ดูเลยนะคะกับเพลง ได้ยินไหมนะคะเพราะว่ามันเป็นโน้ตสามตัวง่ายๆที่เรารู้จักกันดีแล้วก็บันทึกได้เลยค่ะ ครูแอนจะบันทึกเล็กหน่อยนะเพราะเดี๋ยวมันจะไม่พอ บรรทัดห้าเส้นกุญแจซอน เอาละ ได้ยิน ไหม หยุด คิดถึง เธอ หยุด มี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 เรโด ขอให้ รู้ว่า คิดถึง เธอ หยุด เพลงนี้หนึ่งห้องจะมีสี่จังหวะนะคะเพราะฉะนั้นพอครบสี่จังหวะเมื่อไหร่นี่คือจังหวะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ต้องมีเส้นกั้นห้องอันนี้เราเรียกว่าเส้นกั้นห้องนะคะ เส้นกั้นห้อง เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่มีเส้นกั้นห้องหนึ่ง สอง สาม สี่มีเส้นกั้นห้องหนึ่ง สอง สาม สี่มีเส้นกั้นห้องและหนึ่ง สอง สาม สี่จบเพลงปุ๊บเส้นกั้นห้องต้องมีสองเส้นทันทีนะคะอันนี้น้องๆจำไว้นะเราจะจบเพลงเฉพาะบรรทัดแรกนะดูซิบันทึกแล้วเป็นไงโดเรมีหยุดมีเรโดหยุดมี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 เรโดหยุดเอาล่ะคราวนี้พี่ตุ๊กตาคะ
ค่ะ
พี่ตุ๊กตาคนเดียวเลยนะคะ
ค่ะ
เคาะจังหวะให้หน่อยแล้วหนึ่งสองสามสี่ พี่แพมคะพร้อมกับพี่ตุ๊กตาแต่เป็นพี่แพมร้องเป็นโน้ตโดเรมีพี่ตุ๊กตาเคาะจังหวะนะเสียงกบกับเสียงแพมร้องพร้อมกัน
ค่ะ ได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสามไป
โดเรมี มีเรโด มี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 เรโด
โอเคพี่แพมทำยากขึ้นอีก พี่ตุ๊กตาเคาะจังหวะต่อไปเพราะรู้สึกว่าจะเชี่ยวชำนาญมากเลยพี่แพมร้องไปด้วยและทำสัญญาณมือไปด้วยค่ะน้องๆทางบ้านทำไปพร้อมๆกับพี่แพมนะคะเอาละเตรียมพร้อมหนึ่งสองสามไป
ค่ะ
ได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ
เก่งมากไม่มีใครผิดเลย เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ที่บ้านนะคะ ให้คุณครูผู้ช่วยหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะตบมือให้เป็นจังหวะ แต่ตัวหยุดก็ต้องหยุดด้วยนะคะ และน้องๆทำสัญญาณมือไปพร้อมๆกับร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ เอาเฉพาะท่อนบนนะคะ แล้วหลังจากนั้นสลับกันนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ ทำสัญญาณมือแล้วร้องไป แล้วน้องๆตบมือเป็นจังหวะนะคะเอาละค่ะ พี่ตุ๊กตาจะเป็นเจ้าแม่จังหวะต่อไป
ค่ะ ตบมือค่ะ
อ่าแล้วก็พี่แพมก็จะเป็นคนร้องโน้ตต่อไปนะคะหนึ่งสองสามไป ได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ พี่แพมต้องทำท่าประกอบไปด้วยสัญญาณมือด้วยนะคะ หนึ่งสองสามไปได้ยินไหม คิดถึงเธอ ขอให้รู้ว่าคิดถึงเธออีกทีหนึ่งนะ ไป ได้ยินไหม คิดถึงเธอขอให้รู้ว่าคิดถึงเธอ พอมีจังหวะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเพลงเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นก็คือมันสนุกขึ้นและดนตรีก็มีสีสันมากขึ้น
อืม ค่ะ
พี่ตุ๊กตาชอบร้องหรือชอบตบมือมากกว่ากัน
ชอบตบมือค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าร้องเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนตัวโน้ตค่ะ
อาจจะต้องเปลี่ยนตัวโน้ตเหรอคะ
ใช่ โดเรมีไม่พอนะคะ เพราะว่าจะเพี้ยนไปตัวอื่นด้วย
อ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าครูแอนว่านะคะตอนนี้ให้บันทึกกันเลยดีกว่า น้องๆมีกระดาษดินสออยู่ที่บ้านแล้วนะคะคราวนี้ครูแอนจะตบมือ
ค่ะ
ทีละหนึ่งห้องดนตรีนะคะก็คือทีละสี่จังหวะแล้วน้องๆบันทึกเป็นตัวดำแล้วก็ตัวหยุดให้ถูกต้องด้วยนะคะเพื่อเป็นการฝึกว่าน้องๆเขียนถูกหรือเปล่า คุณครูผู้ช่วยช่วยด้วยนะคะเอาล่ะน้องแพมประจำที่ค่ะ น้องแพมมาบันทึกเลย ครูแอนจะต้องเขียนเลขสี่จะได้รู้ว่าหนึ่งห้องดนตรีมีสี่จังหวะเอาละค่ะน้องๆลองบันทึกไปพร้อมๆกับน้องแพมนะคะว่าเป็นยังไงนะคะครูแอนจะเริ่มตบมือจังหวะห้องที่หนึ่งก่อนนะคะ ง่ายมากเลย อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค พี่แพมทำถูกต้องทีนี้ตาน้องๆห้องที่สองค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวหยุดเขียนไม่สวยเลยพี่แพมคะ <laughs> ห้องสุดท้ายนะคะ ดูอีกทีนึงนะคะ โอเคห้องสุดท้ายแล้วสองเส้นเลย ถูกต้องอ่ะละค่ะเฉลยนะหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง หนึ่ง น้องๆทำถูกต้องหรือเปล่าเหมือนพี่แพมทำหรือเปล่าคะอ่าละค่ะขอบคุณค่ะพี่แพม ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลย
ครูแอนว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าอยู่ว่างๆเนี่ย
ค่ะ
สามารถให้จังหวะน้องๆและให้น้องๆลองบันทึกดูก็ได้
ดีเลยจะได้เป็นการฝึกฝนไปในตัวด้วยนะคะ
ใช่แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ยังช่วยได้ว่าลองร้องเป็นตัวโน้ตก็ได้เป็นโดเรมีมีเรโดหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
มันที่ เดี๋ยวกบมันดิ้นค่ะ
กบร้องนะคะ
ใช่แล้วก็มีตัวหยุดกับตัวดำด้วยนะคะวันนี้สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือตัวหยุดก็คือต้องหยุดหนึ่งจังหวะตัวดำก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนั่นเองนะคะง่ายๆแค่นี้เองการบ้านก็คือเพลงได้ยินไหมเนี่ยท่อนหลังที่ครูแอนยังไม่ได้เฉลยว่ามันเขียนบันทึกตัวโน้ตยังไงเนี่ยให้น้องๆไปลองบันทึกตัวโน้ตแล้วคราวหน้ามาเฉลยกันดูค่ะ
ค่ะ แน่นอนนะคะกลับมาคราวหน้าเนี่ยเราก็จะมาเฉลยกันนะคะดูซิว่าน้องๆจะตอบถูกหรือเปล่าถ้าตอบถูกที่ครูผู้ช่วยนะคะแหมเก่งเหลือเกินต้องมีรางวัล
ต้องมีรางวัล <laughs> ใช่ค่ะ
ตบรางวัลให้หน่อย
ตบรางวัลให้หน่อยค่ะ
<laughs> ค่ะส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาเรียนร้องเพลงนะคะกับรายการสอนน้องร้องเพลงอย่าลืมนะคะเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะส่งมาจะเป็นจดหมายก็ได้หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้พวกเราจะได้ชื่นใจเนอะ
ใช่ค่ะ
ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะแล้วก็จะได้รับ วี ซี ดี นะคะบันทึกการสอนค่ะแล้วก็มีหนังสือเรียนรวมไปถึงวุฒิบัตรด้วยนะคะก็จะให้ไปเหมือนกับว่าน้องๆเนี่ยจบหลักสูตรจากครูแอนนันทนาเลยนะคะเพราะฉะนั้นส่งกันมาได้เยอะๆเลยค่ะครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะบทเรียนสนุกๆนะคะจากครูแอนแล้วก็น้องแพมนะคะที่มาช่วยด้วยนะคะส่วนครั้งหน้าค่ะครูแอนจะเอาบทเรียนอะไรมาฝึกให้น้องๆได้พัฒนาความสามารถในเรื่องของดนตรีอีกนะคะติดตามได้ค่ะวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ เวลาเสียงที่กลมกลืนกันฟังแล้วมันจะสบายหูแต่พอเสียงที่ฟังแล้วขัดแย้งกันเนี่ยฟังแล้วมันจะแปลงแปลงแปลกๆนะคะ
อืม รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าจะเพาะก็ไม่เพาะ
<laughs> ใช่แล้วมันเหมือนจะเพราะก็ไม่เพราะจริงๆ แต่พอมันกลมกลืนกัน จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือ
ดีดีดีเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข